Club Love.
มานะคะคลับเลิฟนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ช่วงที่ 2 แบบนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับประเด็น SMS วันนี้นะคะ คุณคิดว่าความรักในวัยเรียนเหมาะสมหรือไม่นะคะ ส่งมาได้ที่ 424 7276 นั่นเองนะคะ หรือโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ 02 960 5022 นะคะ 02 960 5088 นั่นเองค่ะ
รักในวัยเรียนนะคะพี่บอกว่ามันมีมานานมากแล้วนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คือลองถามหน่อยสิว่ารักในวัยเรียนนะที่ไหนมันห้ามได้บ้างล่ะ
ค่ะ
มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วแต่ทีนี้คือหลายๆคนนะตั้งรักตั้งแต่เป็นปอนะ
ค่ะ
8 ขวบ 10 ขวบนี่ก็จะรู้สึกเอ๊ะชอบคนนั้นชอบคนนี้รักกันแล้ว
ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บพอเริ่มย่างเข้าสู่วัยรุ่นเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้คำว่า puppy love หรือว่ารักตอนเป็นวัยเด็กๆนักเรียนอยู่มันมีกันทุกคนแหละ
นักเรียนอยู่ ค่ะ ค่ะ
แอบรักบ้างรักกันจริงๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยทั้งผู้ชายหญิงผู้ชายมีกันหมด
อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดสมมติ puppy love แล้วได้กันขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นความกร้านโลกของผู้หญิงทันที
ค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงคู่นั้นทันที
อืม ค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เขามีลักษณะของรักด้วยค่ะคุณแม่ที่ว่าอย่างไม่เหมาะสม
ยังไงคะ
มองว่ารักกับเซ็กคือสิ่งเดียวกัน คือเด็กเนี่ย คุณแม่มองคิดว่ายังไงคะกับประเด็นนี้
คือคำว่า puppy love เนี่ยมันเหมือนรักอยู่ใกล้แล้วมีความสุขไอ้เรื่องเซ็กเรื่องเพศอะมันคงไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ทีนี้พอโตขึ้นมาสักนิดหนึ่งสิ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือมันเป็นค่านิยมหรือเปล่าอ่ะมีสายมานะคะ
เป็นห่วงเนาะ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรับสายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่โอกับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
พี่อ้วนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะถือสายสักครู่ว่า
อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้วน
ค่ะ
ถึงนะคะผมรู้ว่าอยู่ช่องเนี้ยค่ะ ไม่ได้ดูเป็นเดือนแล้วคิดถึงทั้งพี่โอพี่อ้วนเลย
อืม <laughs> อยู่ช่องนี้แล้วค่ะ
<laughs> บอกกันต่อๆด้วยนะคะ
น้อยค่ะน้อยจากชลบุรีค่ะ
จ้า
อ๋อเป็นยังไงบ้างวัน
อยู่ซอยเดมอนไงคะ
ค่ะวันนี้มาเจอแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยดีใจมากเลยต้องโทรไปที่ call center ถึงได้รู้ว่าย้ายช่องเนี่ย
อ๋อ
คอลเซ็นเตอร์ที่ไหนคะ
ก็ของพี่อ้วนนั่นแหละค่ะศูนย์ของพี่อ้วนนั่นแหละค่ะ
อ๋อ โทรไปเช็คที่ศูนย์รีเทิร์น
ค่ะ
จ้า
จะบอกว่าดีใจมากเลยเป็นฝ้ามาตั้งแต่อายุ17ไม่เคยหายเพิ่งมาหายตอนใช้ของพี่อ้วนเนี่ยค่ะ
แล้วเป็นไรนะคะ
อืม ไหนเล่าให้ฟังสิคะเป็นฝ้า
เป็นฝ้ามาตั้งแต่อายุ 17เนี่ย ทำ baby face มา3 ครั้งรักษาไม่รู้จะรักษายังไงไม่เคยหายเป็นฝ้าเลย
โอ้โห ค่ะ
เพิ่งมาหายตอนใช้ของพี่อ้วนเนี่ยค่ะใช้เมื่อวันที่ 11 มีนาเนี่ย
อืม
โอ
โอ้้ เห็นไหม
หายใสเลยใช่ไหม
ตอนนี้หายแล้วค่ะ
อ
ค่ะหายืแล้วสบู่จะใช้ดีมากเลยค่ะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ดีใจมาก
อืม
ถ่ายรูปไว้ดูมั้งหรือเปล่า
เลยอะแบบ มีค่ะมียังอยากเจอพี่อ้วนเลยอยากให้ดูพี่รูปตอนที่ยังไม่ใช้กับตอนใช้เนี่ยมันแตกต่างกันมากเลยค่ะ
ค่ะ
เอ
<laughs>
อส่งมาสิส่งรูปมาให้หน่อยสิ
ส่งเหรอคะส่งไปที่ไหน call center เลยที่ไหนคะ
อืม
ส่งมาที่นี่เลยมันจะมีเบอร์ตู้ปนช่องแชร์ทีวีเนี่ย
ค่ะตู้ปนเดี๋ยวเราจะขึ้นให้หน้าจอนะคะพี่น้อย
นี่ตู้ปนเขียนว่าตู้ปน72อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี11120เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้
ค่ะค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวติดตามด้วยจะขึ้นหน้าจอให้
ดีใจมากเลยเนี่ย แล้วก็คิดถึงพี่อ้วนด้วยโอ้โหก็ไปเปิดช่องเก่าเลยคะช่องที่ว่าอะไรนะ24
<chuckles>
ชั่วโมงอะไรนะ
ค่ะค่ะ
จ้า
เปิดแล้วไม่เจออ่ะ
อืม
ไม่เจอก็เอ๊ะจะทำยังไงจะได้ดูเป็นเดือนแล้วไม่เจอก็เลยโ
ค่ะ
<chuckles>
ทรไปที่ call center ของพี่อ้วนนะเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ย้ายอยู่ช่องแชร์
ค่ะ จ้า
ค่ะ
ค่ะ
เจอกันแล้วเนาะและดูทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์นะจ๊ะเวลาเดิมค่ะสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน
ค่ะ ค่ะ ทุ่มครึ่งเหรอคะ
สี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ
สี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ
เมื่อวานก็ไปพัทยามาไปเอาไอ้นี่มาอีกเพนนี
อ่ะ อ๋อค่ะ
ที่ผอมมานะ
ให้ แฟนกินนะคะลดไปแล้วค่ะน้ำหนักเริ่มลดแล้ว
อืม
พี่อ้วนผอมเยอะไหมล่ะ
อืม
ค่ะ
พี่อ้วนผอมลงเยอะไหม
เยอะค่ะหุ่นดีด้วย
ตอนนั้นมัน
หุ่น
<chuckles>
อ้วนมากตอนนี้ผอมนี่ขนาดนมใหญ่ๆยังผอมเลยเนี่ย
ดี
อืม
ตอนนั้นอ้วนแต่ตอนนี้พี่อ้วนหุ่นดีมากเลยละค่ะเนี่ย
นี่เห็นบอกแฟนกิน ค่ะ
ผอมไปเยอะเลยค่ะนี่ยืนให้ดูเนี่ยนี่
ค่ะค่ะ
แล้วแฟน
แฟนหนูก็เริ่มผอมแล้วค่ะ
เหรอคะทานไปกี่กล่องแล้วคะแฟนพี่น้อย
เออครั้งแรกก็ไปซื้อ3 กล่อง 2,500เมื่อวานก็ไปซื้ออีก3 กล่องค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ อ่ะแต่ลงไปแล้ว
ค่ะ
ผอมดีเนาะ
อืม
ค่ะผอมดีค่ะคิดถึงพี่อ้วนมากเลย
ค่ะแล้วฝ้าเนี่ยถูกใจไหมคะ
โอเค
โอ้หายค่ะแต่วันก็ยังมีรอยกลับหน่อยนะคะ
ถ้ารอยกระเธอใช้ตัวฝ้าตัวเดิมแล้วเธอกินตัวของหมอเพิ่มศักดิ์เพิ่มเข้าไปการันตีว่ากระฝ้าจุดด่างดำอ่ะ
เหรอคะตอนนี้น้อยใช้ของแมรี่ยูแล้วก็ฮาโอนนายูกับค็อกเทลอยู่อะค่ะ
มันจะไป แค่นั้นพอแต่ว่ามันมีตัวกินของหมอเพิ่มศักดิ์ตัวใหม่พอ
ค่ะ
โอ
กินเข้าไปเสร็จปุ๊บ้เนี่ยนะฉันบอกเลยว่ากระฝ้าจุดด่างดำอ่ะไม่เหลือ
อืม
โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะเน้นกะฝ้าโดยเฉพาะ
พอดีเมื่อวานไปจะเขาบอกว่าไอ้เนี่ยยังไม่เข้ามาอะไรนะไอ้ที่คลอดใหม่ไอ้ตัวอะไรเครื่องสำอางอะไร
ขโมยซีน
สวยขโมยซีน
ค่ะค่ะขโมยซีนยังไม่มาก็เลยไม่คอยก็เลยกลับค่ะเขาบอกของจะมาตอนเย็นเมื่อวานไปตอนเช้า
อ๋อ
อ๋อค่ะเอาตัวรักษาฝ้าของหมอเพิ่มศักดิ์ไปด้วยนะตัวกินเอาเธอหน้าดีมากกาฝ้าจุดดำๆนี่กระเด็นแบบไปเลยอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เนี่ยน้อยอายุตอนนี้54แล้วนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่คนไม่เชื่อว่า54ก็หาว่าประมาณ40อ่ะ
อ
แนื่ยิ่งกินตัว
ม
ค่ะ
นี้เข้าไปยิ่งดีเลยค่ะ
โอ้เหรอคะค่ะ
ไปปรึกษานะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับกระฝ้าโดยตรงค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะตัวใหม่นะคะ
ดีใจมากเลยที่หน้าหายเป็นสักทีรักษาตั้งแต่อายุ17น่ะ
อืม โอ้
อ
ค่ะ
ยากเห็นหน้าหมอเพิ่มศักดิ์ไหมคะ
อืมใสมากอะเดี๋ยว
อยากค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ให้ดู
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนะให้ดูแป๊บเดียวนะคะ
ค่ะเดี๋ยวพี่น้อยรอแป๊บหนึ่งพี่น้อยคะคิดว่าความรักในวัยเรียนเนี่ยเหมาะสมหรือไม่คะลองร่วมแชร์ความคิดเห็นนิดนึง
ค่ะ ความรักในวัยเรียนเหรอคะ
ค่ะคิดว่าเหมาะสมไหม
ความของพี่ก็คือคิดว่าไม่เหมาะสมอะค่ะ
ค่ะเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราคุณพ่อคุณแม่ส่งเสียเราเรียนเราต้องตั้งใจเรียนก่อน
ค่ะอืม
เออ
ค่ะพอเรียนมาแล้วมีงานมีการดีๆทำเดี๋ยวความรักก็จะตามมาเองค่ะ
เนาะ อ่า
อย่างนี้คิดอย่าง
อ่ะ
ความคิดของน้อย
นี้ถูกค่ะ
ให้เด็กๆฟังไว้นะเพราะว่าบางทีต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะมันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันไม่ทันเสียใจไปอีก
ค่ะ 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 มันเวลามีอะไรสายเกินไปแล้วพ่อแม่ก็เสียใจ
ใช่ ถูกค่ะ
อืม
นี่ดูข่าวน่ากลัวอ่ะ
ดูนี่ ให้ดูหน้าหมอเพิ่มศักดิ์นะคะนี่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
วันนี้นะคะนี่น่าดูหน้าสิ
โอ้โห
เห็นยังคะ
อะไรดู
ฮัล
อ๋อ
เห็น
โหล
หน้าใส
แล้วค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
อันเนี้ยหน้าหมอเพิ่มศักดิ์
โอ้หล่อมากเลยค่ะ
เออ
หน้าเหมือนพี่อ้วนไหมคะ
<laughs> หล่อคนละแบบค่ะ
<laughs> เวลาหนูเจอหนูเห็นในรูปหนูชอบทักคุณแม่ว่าหน้าเหมือนกันแต่ว่าใสแบบว่าใสมากอ่ะ
หน้าดีนะ
ค่ะค่ะโอ้หน้าใสแจ๋วเลยค่ะ
อืม
ใช่เขาก็เอาตัวเนี้ยกินน่ะกินนิดกินหน่อยหน้าแกตึงใสมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รีบไปที่ศูนย์เลยไปสั่งตัวนี้ซะนะคะพี่น้อย
ค่ะ ค่ะค่ะขอให้พี่อ้วนกับพี่โอมีความสุขมากๆนะคะ
จ้าวันนี้ ขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มี SMS มาเขาบอกว่า
ว่า
รักในวัยเรียนเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะคะมีนะคะ
อืม
ยังไม่ได้เสียกันค่ะอย่างมากก็จับมือกัน
ค่ะ อืมคือในวัย เขาเรียกอะไรนะสมัยก่อนหนูว่าความรักน่ารักดีไม่เหมือนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่คุณแม่เคยเล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบชีวิตหนูอยู่ต่างจังหวัดไงมันก็จะไม่เจอสิ่งแวดล้อมประมาณนี้
อืมอืม คือเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะบอกว่าคือ
อืม ค่ะ
ความคิดต่างๆเนี่ยมันจะใสมันจะเพียวมากกว่าเด็กในเมือง
ค่ะ
แล้วตอนนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยไอการไปได้เสียกันในโรงเรียนในอะไรต่ออะไรพี่บอกว่าเด็กต่างจังหวัดก็จะน้อยมากกว่าเด็กในเมืองหัวเมืองใหญ่
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยด้วยอะไรที่ความเจริญมันยังไปไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ
การกล้าแสดงออกการอะไรต่ออะไรพวกนั้นก็ยังไม่ค่อยมีไง
อืมไม่มีอะไรจะไปเที่ยวไหนด้วยค่ะ
เออ
มันไม่มีเลย <laughs> อยู่ในคลองอย่างเงี้ยคุณแม่แล้วเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าคนที่เข้ามาอยู่ในสังคมเมืองเร็วอย่างเงี้ยค่ะมันมีอะไรที่มันมาดึงล่อตาล่อใจเยอะ
เออ อืม อืม
เราก็จะเขวไปได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วเมื่อเช้าก็ฟังข่าวคุณแม่
ใช่ ค่ะ
มีเด็ก7 ขวบอะโดน
อืม
เป็น คือเด็กคนเนี้ยเป็นหลานนะคะแล้ววัย70แล้วอะไปข่มขืนนะคุณแม่
อืม
ข่มขืนเด็ก7 ขวบ
ข่มขืน 7ขวบ
ดูข่าวแล้วแบบแล้วสองคนด้วยคนหนึ่ง50อายุ50แล้วเนี่ยข่มขืนมาตั้งแต่ปี53แล้วคุณแม่
อืม
แล้วเพิ่งจับได้โอ้โหแล้วดู
7 ขวบแล้วเหรอ
7 ขวบ
แล้วเด็กมันทำไงว่า7ขวบฉันก็ไม่ได้ดูนะ
เลือดออกเลยค่ะตรงนั้นอะ
เหรอ
ใช่คือพอเขาจับได้เนี่ยก็เลยไปถามเพราะว่าเด็กมีอาการซึมเศร้าแล้วก็ไม่พูดไม่จาเวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่แบบแล้วเวลาเด็กคุณพ่อคุณแม่สอนอะไรต้องฟังแล้วเวลากลับมาก็ต้องอธิบายคุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยแบบว่าไปโรงเรียนมีอะไรบ้างชอบไม่คุยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
บางทีพ่อแม่ก็ไม่รู้
ไม่แล้วเด็ก 7ขวบโดนข่มขืน
ใช่โดนบังคับข่มขืน
กี่ปีละ
ก็53อะค่ะปี53
4 ปีก็ตั้งแต่3-4ขวบอะเหรอ
สาม น่ะ น่ะ คือมันเหมือนแบบเขาเป็นคน จะเรียกว่า
โรค
อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
วิกลจะป่วยเหรอ
ก็70 กว่าคุณแม่
แล้วทำยังไงคะเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็เขาบอกว่าเขาไม่ยอมรับแต่ว่าเขาไปตรวจตรงนั้นก็คือมีร่องรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะตามข่าวต่อ
โอ้โห
แต่จับได้แล้ว
อ่ะ
อืม
มี SMS มานะคะเขาบอกว่า
นะ บอกว่า
พี่อ้วนจ๋าตามหาแทบแย่
อืม
คิดถึงค่ะเพิ่งเจอจากคนไร้แฟน33
แน่นะคะ ตอนนี้ยังรอรับสายอยู่นะคะ 029605022 และ 029605088 นะคะ
มี SMS มาบอกว่าอันนี้ไม่ต้องเอาขึ้นหน้าจอนะคะ
<laughs> อะไรคะ
เขาบอกว่าพี่อ้วนนะคะพี่อ้วนกับหมอเพิ่มศักดิ์เป็นแฟนกันเหรอคะ
อืม
ไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่นะครับพี่บอกว่าหมอเพิ่มศักดิ์ก็คือน้องคนหนึ่งสนิทกันแค่นั้นเองแล้วก็ เขาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆดีๆมาให้พี่นะคะเขาคงเห็นพี่แบบว่าเป็นกระเทยแก่ๆไม่มีคนดูแลอะไรเงี้ยแกก็มาช่วยดูแล
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะคะแล้วก็พี่บอกเลยว่ามีหลายๆคนก็เฮ้ยหมอเพิ่มศักดิ์เข้ามาหวังอะไรในตัวพี่อ้วนหรือเปล่า
อืม
เขารวยบ้านเขารวยกว่าพี่อ้วนค่ะ
ค่ะ
เขามีอันจะกินมากกว่าพี่อ้วนเยอะค่ะเขารวยมากกว่าพี่อ้วนเขาเป็นลูกเจ้าของโรงแรม
อืม
นะคะอย่าไปเข้าใจบอกแกผิดนะแกเป็นคนนิสัยดีจริงๆนะคะ
ค่ะนะอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวมา สลับกันเนาะคุณแม่เนาะอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าลักษณะวัยเรียนอย่างไม่เหมาะสมก็คือไม่มีลิมิตและขอบเขตในการค้นหาหมายความว่าเด็กๆอะค่ะเขาพยายามที่อยากจะแบบไปค้นหาค้น
คุยเรื่องต่อ ค่ะ
โดยทางที่ผิดๆอยากจะแบบเหมือนพอเริ่มมีความรักก็อยากจะไปลองผิดลองถูกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่
คือเรื่องการมีเซ็กเนี่ยพี่บอกเลยนะ
ค่ะ
เรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยถ้าถามพี่เนี่ยพี่จะเป็นคนพูดตลอดเลยว่าอยากให้มีการสอนเพศสัมพันธ์
ค่ะ
ตั้งแต่วัยเด็ก
ค่ะ
ทีนี้วิธีการสอนเพศสัมพันธ์ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นเนี่ยคือจะสอนให้มันรู้จักว่าเอ้ยอันนี้มันคือเครื่องเพศผู้หญิงเป็นอย่างนี้เครื่องเพศผู้ชายเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีแบบนี้แบบนี้มันอาจจะเกิดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
คือมันจะต้องสอนประจำเดือนคืออะไรเครื่องเพศผู้ชายเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
เครื่องเพศผู้หญิงเนี่ยมันเป็นยังไงมันประกอบด้วยอะไรพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กเขาก็จะเริ่มรู้จักไง
อืม
แต่นี้พี่บอกแล้วว่าเด็กเนี่ยเวลาไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นอยากลองเพราะมันเป็นเรื่องแปลกใหม่ในชีวิตซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เด็กมนุษย์ทั้งผู้ชายผู้หญิงไง
ค่ะ
พอมันเจออะไรแปลกๆใหม่ๆเสร็จปุ๊บก็อยากจะลอง
อืม
เอ๊ะลองดูซิว่ามันเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
คือเด็กเขาก็ไม่รู้ไงว่าเด็กเขาจะไม่รู้ว่าการไปมีเพศสัมพันธ์จริงมันมีเรื่องเสียหายตามมันไม่รู้หรอก
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยมันรู้ในโรงเรียนแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้
ค่ะ
ถ้าไปเป็นอะไรกันมันอาจจะมีน้องมีนู่นมีนี่มีนั่น
อืม
แล้วพอโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันในวัยที่วัยเจริญพันธุ์วัยจะต้องผสมพันธุ์แล้ว
ค่ะ
วัยเงี่ยนแล้วล่ะทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเราก็ต้องสอนให้รู้จักใช้ถุงยางอนามัยรู้จักวิธีการป้องกันโดยการกินยาคุมพี่เชื่อว่านะณตอนนี้มันเป็นณตอนนี้เด็ก
อืม ค่ะ ทำไม ค่ะ อืม
เด็กในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มันเจอเขาเรียกว่าวัฒนธรรมตะวันตก
อืม
ถึงแม้ถ้าเกิดสมมุติเราไม่เอาเพศสัมพันธ์เพศศึกษาเนี่ยเข้ามาสอนในโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เด็กมันโหลดดูได้เองหมด
อืม
เด็กในประเทศไทยนะคะทุกคนเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นอินเทอร์เน็ตต่างประเทศหมดแล้วก็
ค่ะ อืม
มันก็จะมีแต่เรื่องชั่วๆเข้ามาในสมองเพราะว่ามันไม่รู้ว่านี่คือดีและไม่ดีไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีวิธีการสอนว่าถ้าในอินเทอร์เน็ตแบบเนี้ยมันคือการโชว์มันคือหนังเอ็กซ์ซึ่งมันดูน่าเกลียดดูอะไรต่ออะไรมันจะต้องรู้แบบนี้ไง
อืมค่ะ
แต่ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้สอนมันแล้วมันไปเรียนรู้เองเนี่ยมันจะเกิดความอยากรู้อยากเห็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตไงพอเสร็จปุ๊บมันก็อยากลองเอง
อืม
เพราะมันถือว่า คือพอไปดูหนังเอ็กหนังโป๊ไปดูอะไรตามอินเทอร์เน็ตเสร็จปุ๊บเนี่ย
ไม่ ค่ะ
มันก็เห็นเขาทำท่าแบบครวญครางแบบมีความสุขกอดจูบกันรักกันไง มันก็เข้าใจว่าเนี่ยมันคือความรักเนี่ยมันคือความสุข
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราสอนมันให้ดีเนี่ยเชื่อไหมว่า
อืม
เราสอนมันให้ดีเด็กมันจะรู้เรื่องเพศแล้วมันจะไม่อยากมี
ค่ะ
พอมันไม่อยากมีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เชื่อไหมว่าเด็กเขาจะเลือกคนเป็น
อืมจริงค่ะต้องให้มาดูคลับเลิฟ
เออ ค่ะ
ต้องให้น้องๆมาดูคลับเลิฟแต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะอ้าวพรุ่งนี้วันหยุดดูได้ ทุกวันศุกร์เราก็จะพูดประเด็นนี้ไหมคุณแม่เพราะว่าน้องจะได้ดูได้บางทีคุณพ่อคุณแม่
เออ
บอกสอนเนี่ยเด็กอาจจะไม่ค่อยแปลกมากไม่ค่อยฟังแต่จะฟังคนที่แบบเออที่เขาชื่นชอบ
เอาอย่างนี้ไหมเราจัดเป็นคลับเลิฟเด็กดีกว่าไหม
ใช่ไหม อืม
อาจจะคลับเลิฟเด็กวัยรุ่นอาจจะเป็นเนื้อหาเบาๆแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราคุยเรื่องความรัก
ควรจะมี ค่ะ
puppy love อะไรมันผิดมันถูกดีไหม
ดีหนูว่าเพราะว่าดูข่าวแล้วมัน
คลับเลิฟเด็กดีกว่า
เด็กอะคุณแม่12
เออ
ไปซื้อยาคุมฉุกเฉินกิน
ก็ใช่สิ
เมื่อเช้าฟังโอ้โหตายแล้วมันเด็กมากนะคะ
คือเห็นไหมว่าเด็กเนี่ยไปปาร์ตี้กันโดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลยไงแล้วไปซื้อยาคุมฉุกเฉินมากินแล้วพ่อแม่เป็นยังไงเมื่อเช้านี้พี่เห็นแบบตำรวจจับมา
อืม โอ้ น่า
อ่า ผู้หญิง5 คนผู้ชาย3 คนอ่ะ
อืม
จับมาจากห้องออกมาจากห้องอ่ะ
ค่ะ
แล้วคือเด็กเนี่ยมันทำไปเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการมันไม่รู้หรอกมันรู้แต่ว่าการไปมีเพศสัมพันธ์คือความรักไง
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตรับสายนี้ก่อนนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
อ้าวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่อ้วนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
อืมคืออยากแสดงความคิดเห็นว่า สอนเรื่องเพศสัมพันธ์ให้เหมือนกับสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ
สุขศึกษาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อืม
คือวิทยาศาสตร์ยังสอนให้เด็กทดลองเรียนรู้ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
อืมเนี่ยแล้วเรื่องสุขศึกษาก็ จะสมควรจะสอนให้เหมือนวิทยาศาสตร์ได้อะค่ะ
สอนให้เขารู้ว่าเนาะว่ามันคืออะไรแต่ไม่ต้องปฏิบัติจริงอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่อย่างนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมวิทยาศาสตร์ยังทำไมยังทดลองได้สอนเหตุผลได้เลยไง
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วหนูอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
<laughs> อายุ53แล้วค่ะ
เออเห็นเหมือนกับพี่อ้วนไหม
โอ้เสียงเด็ก
ใช่
ค่ะ มีความคิดเห็นเหมือนกั่นค่ะ
ใช <laughs>
พี่คิดว่าความรักในวัยเรียนเนี่ยเหมาะสมหรือไม่คะ
เนี่ย มันก็อย่างที่อ้วนพูดนะคะมันคือมันห้ามไม่ได้แต่ว่าต้องให้เรียนรู้อะค่ะในสิ่งที่ถูกต้องอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วดูจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
อืม
อ๋ออยุธยาค่ะ
ดูบ่อยไหม
ดูค่อนข้างบ่อยเพราะเนี่ยอ้าวมาลืมไปอ่ะไปกดช่อง อ้าวย้ายมานี่แล้ว
อืม ค่ะ
อ๋อหนูตามมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อพี่จัดสดมาประมาณเกือบเดือนแล้วค่ะจัดตั้งแต่วันที่ 7เดือนหนึ่งสิ
เอามา อืม
ได้แล้วเนาะ
จ๋า
วันนี้ครบเดือนหนึ่งพอดีค่ะ
ถึงแล้ว
บางทีอ่ะไปหลงรายการอื่นอาหารกลับมา
อ่า
เอาอย่างนี้อ่ะวันนี้
อืม
ค่ะ
ครบเดือนสิวันที่7เดือนที่แล้วใช่ป่ะ
อ่าทำไมคะคุณมืด
ใช่ไหม
จ้ะ
จะใจดีแจกอะไรเนี่ย
อ่ะเอาวันนี้ SMS มากที่สุดดีกว่าแจกรีเทิร์นน้องสาวหนึ่งหลอดดีกว่าอ่ะครบเดือน
โอ้โห ครบเดือนฉลองหนึ่งเดือน
มาแจกหนูหรือเปล่าเนี่ยคะพี่อ้วนขา
อะไรนะคะ
แจกหนูมั่งดิ
ไม่ต้อง SMS เข้ามาค่ะ
อ่า
โอ้โห หนูนะดู ดูตอนเย็นก็ดูปากมันเอามาวานเอามาเออไม่เย็นก็ดูเอาพี่อ้วนเลยครับ
SMS เข้ามาเลยเอามากที่สุดแจกรีเทิร์นน้องสาวหนึ่งหลอดดีกว่า
อืม ค่ะ อืม
อ่ะจากกี่สายก็อาจจะมากได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
โอ้โห
อย่าลืมไปดูนางฟ้านะอยุธยาเข้าแล้วนะคะ
อืม
พี่อ้วนขออะไรหนูมั่งสิโอ้โหหลังไม่นี่ขอไม่ได้
ค่ะ อ่า
ไม่ได้ค่ะ
อ่ากติกาเนาะ
โอ้โห
โอเคนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
SMS เข้ามาเลยนะคะโอ้ปุ๊บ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 เหมือนกัน <laughs> อ้าวนะคะ
อ่ะ 4247276นะคะ มาครบรอบหนึ่งเดือนของเรา
1 เดือนสี่ย้ายมาเดือนหนึ่งเต็มแล้ว
<laughs> นะคะอ่ะต่อไปนะคะเขาบอกว่าการพัฒนาความสัมพันธ์หนุ่มสาวได้ง่ายขึ้นซึ่งนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ที่ไวขึ้น
ยังไงคะ
อันนี้ลักษณะของการมีรักในวัยเรียนอย่างไม่เหมาะสม
อืม
คือการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยในหนุ่มสาวเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็นำไปสู่ความมีเพศสัมพันธ์ไวขึ้น
อืม เคยเจอเด็กในโรงเรียนนะตามมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยซึ่งเวลาเช่าหออยู่เนี่ยเขาจะเช่าหอก็อยู่กันเป็นคู่ๆนะพี่เจออะ
ค่ะ อืม อืม
เอออยู่กันเป็นคู่ๆคู่ๆเลยตอนนี้ พอเสร็จปุ๊บถามพี่ว่าเห็นด้วยไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะมันเป็นเรื่องที่ว่านะคะ
นางฟ้าหนังดีมากๆเลยค่ะชอบน้องอมยิ้มมั้งเนาะ
น้องอมยิ้ม
อม อมยิ้ม ใช่ไหมอ๋อน้องจ๊อบ นะ
อ๋อจอบเล่นเก่ง
จ๊อบ เออน้องจ๊อบขอโทษค่ะขออภัย
จอบเล่นเก่งจอบเล่นเก่งค่ะ
อืมขออภัยค่ะ น้องจ๊อบอืม นะ ต้องไปดูกันนะคะ
อ่ะพูดถึงว่าเคยเห็นเด็กเนี่ยเคยเห็นเด็กนักเรียนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วจับกันเป็นคู่ๆถ้าถามพี่ว่าพี่รู้สึกอะไรไหม
คุยต่อ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกอย่างยิ่งเลยนะเพราะว่าถ้าถามจริงๆก็เป็นคนโบราณมากไง
ค่ะ
อายุจะ60เนี่ย
อืม
มันเป็นคนโบราณอยู่แล้วแต่ว่าเราพยายามทำใจว่าอ่ะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วกันแล้วก็พยายามทำใจมองย้อนกลับไปตัวเองอะตอนสมัยก่อนตอนเป็นเด็กๆเนี่ยมันก็อยากจะรู้จักอยากจะมีแฟนมีนู่นมีนี่มันอยากอยู่แล้วไง
ค่ะ ค่ะ
เอ
อืมแต่เราก็ต้อง
อ
โอ้ก็ฟังผู้ใหญ่เตือนนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่เขาเตือนเนี่ยเขาหวังดีเช่นอันเนี้ยเขาบอกว่าอย่ามองข้ามความหวังดีของผู้ใหญ่คือน้องๆเนี่ยมักจะมองข้ามแต่พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยคือพ่อแม่ก็รับได้เนี่ยคือก็ต้องปลอบใจลูกแต่ว่าอย่าให้มันเกิดดีกว่า
อืม อืม
เราก็ควรจะเตือนเราก็ควรจะฟัง แต่บางคนก็บอกว่าขาดความอบอุ่น
ก็ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กๆอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะถ้าเกิดเขามีความรักมีการสัมผัสที่ดีจากคนรักจากพ่อแม่อะไรเงี้ยมีการกอดมีการจับมือมีการลูบหัวลูกบ้างอะไรพอเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกจะรู้เลยว่านี่มันคือความรักแท้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพ่อแม่บางบ้านเนี่ยไม่อบอุ่นเลยไงโอ้
อืมค่ะ
พอไม่อบอุ่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กมันจะไปแสวงหาความรักความอบอุ่นนอกบ้าน
อืม
แล้วตอนนี้พอเขาไปเจอเพื่อนชายไปเจอเพศชายเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะรู้สึกว่าผู้ชายมาจับมากอดมาจูบมาเอาเขาเนี่ยมันคือความรักไง
อืม
เขาก็จะเป็นแบบนี้เขาจะคิดผิดทางไง
ค่ะเข้าใจแบบนั้นไป
เออ แล้วถ้าถามพี่ว่าเด็กผิดไหมมันไม่ผิดนะเด็กอะ
ค่ะ
เพราะว่ามันคิดผิดคือเด็กอะมันมีความเดียงสาอยู่ในตัวไง
อืม ค่ะ
เรื่องเหตุผลต่างๆแล้วก็การยับยั้งชั่งใจในการฉุกคิดอะไรพวกเนี้ยเด็กมันจะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้หรอก
อืม
ใช่ไหมเพราะผู้ใหญ่มันผ่านประสบการณ์มาเยอะแต่ทีนี้
ค่ะ
ผู้ใหญ่บางคนก็ต้องให้ความใส่ใจแล้วก็ ให้ความใส่ใจแล้วก็พูดคุยกับ
ค่ะลูกให้ความรักมากขึ้น
ลูกไง ให้ความรักแล้วก็การแนะนำการให้เวลาว่างอยู่กับเขาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าใครดูแรงเงาละครเรื่องแรงเงาจะรู้เลยว่าเด็กสองคนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เสียหายเพราะว่าพ่อแม่นะ
อืม
เสียหายทำแท้งต่างๆนี่เพราะพ่อแม่เพราะว่าจะปรึกษาพ่อแม่ก็ไม่ได้จะปรึกษาพี่ชายก็ไม่ได้แล้วมันก็เลยกลายเป็นเด็กมีปัญหาต้องไปปรึกษานอกบ้านจนกระทั่งแบบโอ้โห
ค่ะ อืม
เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ว่าดูละครเรื่องแรงเงาเนี่ย
เขาจะมีภาคสองแล้วนะคะคุณแม่
เออ
อ่า เนาะอ่ะ
นะคะก็ต้องดูติดตามด้วยนะคะ
จ้ะ อืมก็คือพวกนี้แหละมันเป็นเขาเรียกอะไรนะ
กระจก
กระจกสะท้อนเราก็ต้องดูอย่างที่อันนี้ก็บอกเลยอย่างที่คุณแม่บอกไปว่าส่วนใหญ่แล้วที่เกิดขึ้นด้วยก็ปัญหาครอบครัวแตกแยกแต่ว่าแตกแยกแต่ถ้าเราสอนดีๆน้องเขาก็ไม่เป็นนะ
อืม อืม
อยู่ที่คุณอาจจะถ้าสมมติว่าคุณแม่มาเลี้ยงคนเดียวก็อยู่ที่คุณแม่สอนด้วยคุณพ่อเลี้ยงคนเดียวก็อยู่ที่คุณพ่อสอนคือ
อืม
ใครก็เลี้ยงคนเดียวได้แต่ว่าอยู่ที่เราสอนแล้วก็ดูแลเขา
แน่นอนนะอ่ะ
นะคะใส่ใจนิดนึง
แน่นอนมี SMS มาบอกว่ากินเบต้ากลูแคนแล้วไม่ผื่นขึ้นเกิดจากอะไรคะ
อืม ค่ะ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับ1,000,000%นะครับเพราะว่าเบต้ากลูแคนอ่ะมันบริสุทธิ์แม้กระทั่งเด็กทารก
ค่ะ มันน่าจะทำให้ผื่นลดลงนะคะ
นะ มันใช่มันอาจจะเป็นแบบไปเจอลมพิษหรือไปเจออากาศเปลี่ยนไปเจออะไรต่ออะไรก็ได้แต่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นผื่นขึ้น
เออ ค่ะ อืม
อันนี้ยืนยันนะครับว่าเพราะว่าเบต้ากลูแคนน่ะเป็นตัวเดียวบนโลกใบนี้ที่ไม่เคยมีงานวิจัยว่ากินแล้วแพ้
ค่ะ ค่ะ
นะคะนอกนั้นแพ้หมด
อืมใช่ค่ะ เพราะว่าอ่านหนังสือแล้วเหมือนกัน หนูก็ไปซื้อเพิ่มเติม ก็อ่าน
รักไหม
โอ้โห คือมันได้ความรู้เยอะมาก เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะถือหนังสือเล่มหนามากค่ะ
เบต้ากลูแคน
โอ้โห สุดยอดอะคืออ่านแล้วแบบอินว่าเออมันดีจริงๆมันแบบ
อ่ะ
มันดีเรารู้แหละอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นว่าเฮ้ยเซลล์หรือเม็ดเลือดขาวอะไรอย่างเงี้ยการทำงานที่โรคร้ายมันหายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็น
อืม อืม
step ของไป
นะคะตอนนี้
นะคะ อืม
SMS เริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะ
เยอะแล้วนะ อ่ะ
เริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะคะ
4247276 ค่ะ ส่งกันมาได้เรื่อยๆนะคะ คุณคิดว่าความรักในวัยเรียนเหมาะสมหรือไม่ และอยากจะให้รายการขับเลิฟแก้ไขตรงนี้ยังไงเผื่อแบบว่านี่ไงคุณเขาก็อยากให้คุณแม่สอนน่ะแบบจริงจัง
ก็ คือมันจะต้องมีคนโทรเข้ามาถามมันจะได้ตรงประเด็นไง
อ๋อ
ลองดูซิถ้าเกิดว่าลูกสาวกำลังเป็นวัยรุ่นลูกชายเนี่ยไปกำลังเป็นวัยรุ่นแล้วไปนอนกับผู้หญิงบ่อยๆพี่บอกว่า
ค่ะ
ต่อให้คุณเป็นลูกชายมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ
ค่ะ
คือผู้หญิงบางคนนะพ่อแม่บางคนน่ะมีพ่อแม่ผู้ชายบางคนน่ะบอกมีผู้หญิงนะมาให้มานอนให้กับลูกที่บ้านมาแบบนู้นแบบนี้แล้วภูมิใจ
อืม ค่ะ
พี่บอกอย่าภูมิใจนะมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องถ้าเกิดว่าภูมิใจลูกชายทำแบบนี้คุณจะเป็นคนอุบาท
อือฮึ
เคยเจอนะเคยเจอแบบนี้มีผู้หญิงมานอนกับมันชักมาสิลูกฉันเป็นผู้ชาย
อืม
ฉันบอกเลยนะว่าถ้าเกิดคิดแบบนี้สักวันลูกหลานเหลนที่มันเป็นผู้หญิงมันก็จะโดนแบบนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ
คือหลานฉันนะฉันบอกเลยนะว่าหลานฉันน่ะ
อืม ค่ะ
บ้านฉันน่ะหลานชาย3 คน
อืม
โตเป็นหนุ่มทั้งคู่3 คนเลยนะแล้วมีผู้หญิงอะมานอนที่บ้านทั้งสามหนุ่มเลยนะมีผู้หญิงมานอนให้ถึงที่บ้านเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเธอเชื่อไหมว่าบ้านฉันน่ะ ไม่เคยสนับสนุนมิหนำซ้ำยังบอกเด็กผู้หญิงว่าอย่ามาเลยมันไม่ดี
อืมค่ะ เห็นคุณแม่พูดอยู่
เออ ใช่ไหม
อืมก็ไปคุยกับเขา
ฉันไม่ใช่ชอบนะ
อืม
คือถึงแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบแต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เราเสียเปรียบก็คือเวรกรรมนะมันมีจริงๆฉันจะบอกหลานชายฉันตลอดนะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่า
ว่าเป็นผู้ชายแล้วทำอะไรก็ได้
ไม่ใช่นะสักวันหนึ่งเนี่ยบอกเลยบ้านเราสักวันหนึ่งมันเผื่อมันมีผู้หญิงเข้ามาล่ะมันมีลูกมีหลานมีเหลนที่มันเป็นผู้หญิงแล้วจะทำยังไงอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมล่ะ
นะ
อืม
อ่ะก็อย่าทำเลยก็คือค่อยๆศึกษาอ่ะขออนุญาตรับสายกันนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้วน
ค่ะ
ค่ะโทรมาจากจังหวัดตากนะคะ
จังหวัดตากนะครับเป็นไงฝนตกไหมคะลูก
จ้า
ตกค่ะพี่อ้วน
จังหวัดตากทางกำแพงเพชรตากนู่นน่ะเหรอ
อืม
ค่ะ ตก
อ๋อ
อืม
นิดเดียวค่ะ
ตกนิดเดียว
ตกหน่อยเดียว
เนาะ
อ่ะหนูอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้30แล้วค่ะพี่อ้วนเคย
อ๋อ
โอ้ตายแล้วเสียงนึกว่า 12
มีรักในวัยเรียน
เสียงเด็กกันหมดเลยนะเมื่อกี้50มันก็เสียงเด็ก
อ่ะหนูคุยหน่อยค่ะ
นะคะ อ่ะคิดเห็นยังไงคะความรักในวัยเรียนเหมาะสมหรือไม่คะ
หนูว่าไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าหนูก็เคยมีรักในวัยเรียนนะคะ puppy love
ค่ะ
อ๋อ
อะค่ะ
เป็นไงคะ
อืม
แล้วก็มันก็ไม่ดีขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มีแฟนก็มีแบบว่าเรียนไม่จบอะค่ะพี่อ้วน
อ๋อ
อืม
ค่ะแล้วตอนนี้นุ่นก็มีลูก มีลูกสาว
ค่ะ
หนูมาคิดได้เลยค่ะตอนเนี้ย
อืม
อ๋อคิด
อ่ะอยากจะฝากอะไรที่เป็นเขาเรียกอุทาหรณ์ให้กับน้องๆที่ดูรายการอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรียนให้จบก่อนดีกว่าค่ะมีหน้าที่การงานดีๆแล้วก็มันก็จะมีคนดีๆเข้ามาเองค่ะ
อ่ะแล้วตอนนั้นทำไมถึงมีรักในวัยเรียนมันคิดยังไงถึงมีอะคะ
อืม
ก็ตอนนั้น เรื่องครอบครัวด้วยค่ะพี่อ้วนก็คือไม่เคยได้ความรักเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ค่ะ
พ่อแม่ทำงานเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยุ่ง
อืมไม่เคยมีโอกาสได้คุยกับพ่อแม่ใช้
หนูก็เลย ค่ะ
ไปอยู่
เวลาว่าง
ค่ะ
หนูมีลูกในโรงเรียนเลยเหรอคะ
ก็ท้องนะคะพี่
ค่ะ
เออ
ท้องระหว่างเรียน
อืม
อืมตอนนั้นเรียนชั้นไหนอะคะหนู
ตอนนั้นจะจบม.6 อยู่แล้วค่ะ
อืม
อ๋อจบอยู่ม.5 หนูอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
ค่ะ ตอนนี้30อะค่ะ
ตอนนั้นนะคะ
โหตอนนั้น
ม
สิบ สิบเท่าไหร่นะหนูก็จำไม่ได้ค่ะพี่อ้วนแต่
ห้า
15 16 เงี้ยนะ
มันนานแล้ว ค่ะค่ะค่ะ
อ
อ๋อ
ประมาณ
ืม
นี่มีลูกตั้งแต่เด็กเลยแล้วถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปได้หนูคิดว่าจะทำยังไงอะคะ
ค่ะ หนูไม่น่ามีค่ะพี่ น่าจะเชื่อฟังพ่อแม่บ้างอะไรเงี้ยเวลาผู้ใหญ่
อืม
อืม
พูดอะไรเงี้ย
พ่อแม่
ค่ะ
เราดื้อค่ะใช่ทำให้พ่อแม่น้ำตาร่วงเนี่ยตอนเนี้
เสียใจไหม
อืม
ยมันก็คือเวรกรรมของหนูแล้วพี่หนูก็ต้องมาคอยระแวงลูกตอนเนี้ย
ลูกสาวใช่ไหม
ลูกเข้าสู่วัยรุ่นค่ะลูกสาวค่ะพี่อ้วน
อืม
แล้วตอนนี้อยู่หนูยังอยู่กับแฟนคนเป็นเด็กนักเรียนด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่แล้วค่ะพี่
ก็เลิกกัน
เลิกกันค่ะพี่
ก็นี่ไงมันมีรักในวัยเด็กมันก็ไม่ยืดไง
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บชีวิตผิดพลาดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่อยากให้หนูเนี่ย
อืม ค่ะ
ลองแนะนำซิเด็กๆที่กำลังเรียนอยู่มันควรจะทำตัวยังไงและหน้าที่ของตัวเองมันคืออะไรอะคะ
ค่ะ
ค่ะก็คือ อยากให้เรียนก่อนค่ะมีเมื่อไหร่ก็มีได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ความรักมีหน้าที่การงานที่ดี
อืม
มันก็จะมีคนดีๆเข้ามาเองอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือเรียนเรียนให้จบ
แล้วตอน
ค่ะ
แล้วตอนนี้หนูมีใครเข้ามาไหมคะ
ก็มีค่ะพี่อ้วนตอนนี้หนูแต่งงานใหม่ค่ะพี่
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลูกคนเก่าล่ะคะ
ตั้งแต่ไอ้ ลูกคนเก่าหนูก็ส่งเสียค่ะ
เออแล้วอยู่กับหนูเปล่าคะ
พ่อเขา ค่ะอยู่กับหนูค่ะอยู่กับแม่หนูค่ะ
แล้วพ่อเขาส่งเสียไหม
อืม
ไม่ค่ะพี่หนูเลี้ยงลูกคนเดียวค่ะ
อืม
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ก็เราก็ผิดพลาดไปเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นใหม่ดูแลลูกให้ดีแล้วก็รักลูกเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
มากค่ะ
สวัสดี
เห็นไหมก็คือการที่มันพลาดไปแล้วอะมันสายน้ำมันไม่ไหลกลับเนาะ
เนาะอ่ะ อืม
เบรกหรือไง
เบรกค่ะถึงเวลาผู้ชายก็ทิ้งเห็นไหมนะ
อ้าว อืม
นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อค่ะ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อเรื่องน้องเคสน้องเมื่อกี้สักครู่ค่ะ
อ่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
Club Love.